มีเรื่องใหญ่ในวงการกาแฟเกิดขึ้นครับ Starbucks กำลังจะพลิกเกมครั้งสำคัญในประเทศจีน ด้วยการตัดสินใจที่ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์กันไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมยักษ์ใหญ่กาแฟรายนี้ ถึงเปลี่ยนกลยุทธ์แบบกลับหลังหันเลย
ข่าวใหญ่เลยก็คือ Starbucks เพิ่งจะขายหุ้นส่วนใหญ่ในธุรกิจที่จีนไปครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่น่าจับตามองมากจริง แล้วรู้ไหมครับว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ ว่าตลาดจีนมันใหญ่และสำคัญขนาดไหน แต่คำถามที่น่าคิดก็คือ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไม Starbucks ถึงยอมกลับลำ เปลี่ยนกลยุทธ์ที่ตัวเองเคยทุ่มเงินไปเป็นพันล้านเมื่อไม่กี่ปีก่อน เรื่องนี้มีที่มาที่ไปครับ
โอเค เรามาเริ่มเจาะกันที่ประเด็นแรกเลยครับ การกลับลำทางกลยุทธ์ที่น่าประหลาดใจครั้งนี้
คือถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ช่วงแรก ๆ เลยนะ ยุค 2000 Starbucks เข้าจีนแบบร่วมทุนกับ partner ท้องถิ่น แต่พอมาถึงปี 2017 โอ้โห พลิกเกมเลยครับ ทุ่มเงินไป 1.3 พันล้านดอลลาร์เพื่อคุมเองทั้งหมด 100%แล้วมาวันนี้กลับมาขายหุ้นส่วนใหญ่ให้ partner ท้องถิ่นอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเอามาเทียบกันให้เห็นภาพชัด ๆ เลยนะ กลยุทธ์ปี 2017 เนี่ย เป้าหมายคือคุมเองทั้งหมด ทำทุกอย่าง in-house แต่กลยุทธ์วันนี้เป้าหมายกลับกลายเป็นโตให้เร็วที่สุด โดยอาศัย partner คือมันกลับด้านกันเลยครับ แล้วอะไรล่ะ คือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยน มันก็คือกลยุทธ์ใหม่ที่เรียกว่า local navigator หรือผู้นำทางท้องถิ่นนี่แหละครับ
แล้วใครคือผู้นำทางคนนี้ เขาก็คือ Boyu Capital ครับ ต้องบอกว่าเจ้านี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ เป็นบริษัทลงทุนที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องตลาดจีนสุดๆ และตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 60%ใน Starbucks ที่จีนไปเรียบร้อยแล้ว
แผนใหม่ของเขาเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ แบรนด์ Starbucks ที่แข็งแกร่งมากๆ เนี่ย เปรียบเหมือนเรือลำใหญ่ ส่วนเป้าหมายคือการบุกน่านน้ำใน ซึ่งก็คือเมืองรอง เมืองเล็กๆ ในจีนที่ยังไปไม่ถึง และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้นำทางหรือ Boyu Capital ที่จะใช้ความเชี่ยวชาญของเขานั่นแหละนำทางเรือลำนี้ไปให้ถึงฝั่งฝัน
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เราคิดกันไปเองนะครับ เพราะว่า CEO ของเขา คุณไบรอัน นิโค ก็ออกมาพูดเองเลยว่า ความรู้เชิงลึกและความเชี่ยวชาญในท้องถิ่นของโบยูจะช่วยเร่งการเติบโตของเราในจีน ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
โอเค การตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแผนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยกับตลาดจีน เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมตลาดนี้ถึงสำคัญกับ Starbucks ขนาดนั้น ตอนนี้เนี่ย Starbucks มีสาขาในจีนอยู่ประมาณ 8,000 แห่ง ซึ่งก็เยอะมากแล้วนะ แต่เป้าหมายระยะยาวของเขาเนี่ย โอ้โห ทะเยอทะยานสุด ตั้งเป้าไว้ที่ 20,000 แห่งครับ 20,000 นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาจริงจังกับตลาดนี้แค่ไหน แล้วถ้าเราถอยออกมาดูภาพรวมทั่วโลกนะ จะเห็นเลยว่าสาขาของ Starbucks ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 60%อยู่แค่ในอเมริกากับจีนเท่านั้นเอง มันก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าตลาดจีนนี่แหละคือหัวใจสำคัญของการเติบโตในอนาคตของเขาเลย แล้วถ้าเรามองภาพรวมมูลค่าธุรกิจทั้งหมดในจีนนะฮะ ทั้งหุ้นที่เหลืออยู่ ทั้งค่า license ต่างๆ Starbucks เขาคาดว่ามันจะสูงกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห เป็นการเดิมพันที่ใหญ่จริง ๆ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า การกลับลำครั้งใหญ่นี้ มันจะส่งผลยังไงกับบทต่อไปของ Starbucks
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เลยนะ ข้อแรกเลยคือ Starbucks พลิกกลยุทธ์จากที่เคยคุมเอง 100%มาเป็นการจับมือกับ partner ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเขาต้องการเร่ง speed การเติบโตให้เร็วที่สุดในจีน โดยเฉพาะในเมืองใหม่ๆ แล้วจะทำยังไง ก็ใช้วิธีดึงความเชี่ยวชาญของ partner ท้องถิ่นมาช่วย เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการมีสาขาให้ครบ 20,000 แห่ง ในตลาดที่สำคัญมากๆ แห่งนี้
มันก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ครับว่าสำหรับแบรนด์ระดับโลกในยุคนี้ การมี partner ท้องถิ่นที่รู้ลึกรู้จริงเนี่ยอาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญดอกใหม่ ที่จะไขประตูไปสู่ความสำเร็จในตลาดที่ซับซ้อนหรือเปล่า ซึ่งเคสของ Starbucks ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นกรณีศึกษาที่แบรนด์อื่นๆทั่วโลกต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับ